ความลับของเว็บไซต์ที่ประสบความสำเร็จ ความลับของเว็บไซต์ที่ประสบความสำเร็จ เป็นคำแนะนำในการทำความเข้าใจองค์ประกอบหลักที่นำไปสู่ความสำเร็จของเว็บไซต์ เว็บไซต์ที่ประสบความสำเร็จสามารถเพิ่มการเข้าชมสร้างโอกาสในการขาย และเพิ่มรายได้ให้กับธุรกิจและบุคคลทั่วไป ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เว็บไซต์ประสบความสำเร็จมีดังนี้ หนึ่ง. คุณค่าที่ชัดเจนและน่าสนใจ คุณค่าของเว็บไซต์ของคุณควรอธิบายให้ผู้เข้าชมเข้าใจอย่างชัดเจน และรัดกุมว่าเว็บไซต์ของคุณนำเสนออะไร และเหตุใดพวกเขาจึงควรสนใจ สอง. การออกแบบที่เป็นมิตรกับผู้ใช้ เว็บไซต์ที่ใช้งานง่าย และมี layout ที่ชัดเจน สามารถปรับปรุงประสบการณ์ของผู้ใช้ได้อย่างมาก และทำให้ผู้เข้าชมมีแนวโน้มที่จะอยู่ในเว็บไซต์ของคุณนานขึ้น และกลับมาอีกในอนาคต สาม. เนื้อหาที่เกี่ยวข้องและมีคุณภาพสูง เนื้อหาบนเว็บไซต์ของคุณควรเขียนได้ดีให้ข้อมูล และเป็นปัจจุบันควรเกี่ยวข้องกับกลุ่มเป้าหมายของคุณ และให้คุณค่าแก่พวกเขา สี่. การปรับแต่งเว็บไซต์ให้ติดอันดับบนเครื่องมือการค้นหา เอส อี โอ สร้างเว็บไซต์ที่ได้รับการปรับให้เหมาะกับเครื่องมือค้นหามีแนวโน้มที่จะปรากฏสูงขึ้นในผลการค้นหา ซึ่งสามารถกระตุ้นการเข้าชมเว็บไซต์ของคุณได้มากขึ้น ห้า. การตอบสนองบนมือถือ เนื่องจากผู้คนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตบนสมาร์ทโฟนมากขึ้น เรื่อยๆ จึงจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องแน่ใจว่าเว็บไซต์ของคุณได้รับการปรับให้เหมาะกับอุปกรณ์เคลื่อนที่ หก. โหลดเร็ว เว็บไซต์ที่โหลดเร็วสามารถรักษาผู้เยี่ยมชมเว็บไซต์ของคุณได้นานขึ้น และทำให้มีโอกาสที่พวกเขาจะกลับมาอีกในอนาคต เจ็ด. การรวมโซเชียลมีเดีย การรวมโซเชียลมีเดียเข้ากับเว็บไซต์ของคุณสามารถเพิ่มการเข้าชมเว็บไซต์ของคุณเพิ่มการมองเห็นและช่วยให้คุณมีส่วนร่วมกับผู้ชมของคุณ แปด. การตลาดผ่านอีเมล การสร้างรายชื่ออีเมล สามารถช่วยให้คุณติดต่อกับผู้เยี่ยมชม และทำให้พวกเขามีส่วนร่วมกับเว็บไซต์ของคุณ เก้า. การวิเคราะห์ การติดตามและวิเคราะห์ข้อมูลเว็บไซต์ของคุณเป็นประจำ สามารถช่วยให้คุณเข้าใจว่าผู้เยี่ยมชมโต้ตอบกับเว็บไซต์ของคุณอย่างไร ซึ่งจะช่วยคุณระบุจุดที่ต้องปรับปรุง สิบ. ความปลอดภัย เว็บไซต์ที่ปลอดภัยสามารถช่วยสร้างความไว้วางใจ และความน่าเชื่อถือให้กับผู้เยี่ยมชม และยังปกป้องข้อมูลที่ละเอียดอ่อนจากการถูกบุกรุก